ส่องเลขเด็ด พิธีบวงสรวงรับศิวลึงค์อายุ 1,300 ปี กับเมืองคอน เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมา ทางจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้มีการจัดพิธีรับศิวลึงค์ซึ่งมีอายุ 1,300 ปี กลับมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ด้วยนายอภินันท์เผือกผ่อง ผู้ว่าราชการจังหวัดเปิดเผยว่า ศิวลึงค์ดังกล่าวถูกเคลื่อนย้ายไปจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ในปีพุทธศักราช 2524 และได้มีการนำศิวลึงค์องค์ดังกล่าว ถวายแด่พระครูโสพล ประชานุกูล เจ้าอาวาสวัดนารายณิการาม ตำบลเหล อำเภอกระปง จังหวัดพังงา ดูแลรักษาศิวลึงค์ไว้ เพื่อรอการตรวจสอบและหาที่มาของศิวลึงค์ จากนั้นได้ขึ้นทะเบียนศิวลึงค์องค์ดังกล่าว เป็นวัตถุโบราณ และได้มีการประสานงานไปตามระเบียบขั้นตอน เพื่อทำการส่งมอบศิวลึงค์คืนสู่จังหวัดนครศรีธรรมราช ในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมา โดยศิวลึงค์ได้ถูกอัญเชิญมาถึงจวนผู้ว่าราชการจังหวัดในเวลา 18:30 น.มีคณะพราหมณ์ หัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนที่ทราบข่าวมาเฝ้ารอ โดยได้นำศิวลึงค์ประดิษฐานชั่วคราว บริเวณลานหน้าพระตำหนักเลียบเมือง ภายในจวนผู้ว่าราชการจังหวัด ก่อนมีพิธีบวงสรวงอย่างยิ่งใหญ่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สิ่งที่แปลกช่วงทำพิธีคือ มีการจุดประทัด 3 ชุด เพื่ออัญเชิญองค์ศิวลึงค์จากจังหวัดพังงาขึ้นรถกระบะเดินทางมายังจวนผู้ว่า ปรากฏว่าเลขหางประทัด 3 ชุดตรงกันคือหมายเลข 74 และ 547 ทำให้คอหวยตาลุกวาวไปตามๆกัน ขณะเดียวกัน คอหวยยังส่องเลขทะเบียนรถกระบะที่บรรทุกองค์ศิวลึงค์คือทะเบียน 207 เพื่อหวังนำไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 นี้ด้วย เอาเป็นว่างวดนี้เน้น 7 กันไปเลยเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ทางเรารวยเฮง24 ได้นำเสนอให้กับเพื่อนๆในวันนี้ หากเพื่อนๆกลัวจะพลาดเรื่องราวข่าวสารและสาระดีๆจากทางเรา ให้เพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากทางเรา อย่าลืมนะครับรวยเฮง24 สาระดีๆเพื่อคุณ ติดตามชมคลิปใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ